มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ดีแทค ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตในเรื่องราวของรหัสในการกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นของตัวนี้นะครับ ชื่อว่าโปรเน็ตแรงม้าเน็ตแรงไม่อั้นคูณสามตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีรหัสในการกดแต่ณตอนนี้คือได้รหัสในการกดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทแบบ เจ็ด วัน หรือจะเป็น สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วันเนี่ยจะมีรหัสในการกดให้คุณผู้ชมได้กดกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าเทปนี้จะออกอากาศหลักๆเนี่ยอยู่ที่ master ก็คือทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม และก็เทปเนี้ยจะนำมาออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมอื่นๆนะอ่าขออภัยครับ จะนำมาออกอากาศทางช่อง YouTube อื่นๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่หลักๆคือจะอยู่ที่เป็นต้นฉบับของช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เวลามีเทปรายการต่างๆออกอากาศเนี่ยหรือมีข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่มีการอัปเดตมาใหม่ๆด่วนๆเนี่ยก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันโดยเฉพาะทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับมีข้อมูลที่เป็นสาระบ้างไม่เป็นสาระบ้างก็ปะปนกันไปนะครับที่นำมาออกอากาศให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาดังที่บอกไปในเทปก่อนๆหน้านี้แล้วนะครับว่าในตัวที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วของ ดีแทค ณวันนี้เนี่ยเขามีการเพิ่ม speed ขึ้นมาจากเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ สิบ เมกแต่ณวันนี้ก็คือเป็น สิบสอง เมกะบิต per sec หรือถ้าตามที่เราเห็นตามแผ่นป้ายณตอนนี้ก็คือเป็นตัวที่มีการ speed คูณสามเข้ามาจากเมื่อก่อนใน สี่ เมกะบิต per sec ก็ราคาประมาณนี้นะครับแล้วก็ speed คูณสามนะครับก็กลายเป็น สิบสอง เมกขึ้นมาทันทีนะครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทนาน เจ็ด วันนี้ รหัสในการกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันแปดสี่หนึ่งดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ส่วนราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วันนี้นะครับรหัสในการกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันแปดสี่สองดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับมีรหัสในการกดเข้ามาให้กับคุณผู้ชมได้กดรหัสในการสมัครนะครับอันนี้คือสมัครได้ทุกเบอร์นะครับเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับเน็ตล้วนๆเลยครับไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับอธิบายกันแบบชัดๆเลยว่าไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเน็ตที่ สามารถที่จะสมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับแล้วก็จะเป็นการต่ออายุอัตโนมัติให้กับคุณผู้ชมไปถ้าไม่ต่ออายุอัตโนมัติเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้อง ดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็หลังจากนี้นะเขาจะมีการขยายระยะเวลาในการสมัครออกไปหรือไม่เนี่ยถ้ามีข้อมูลอัปเดตมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำโปรโมชั่นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นตัวเปิดเบอร์ใหม่ก็สมัครได้เบอร์เก่าก็สมัครได้นะครับ แล้วก็คนที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมานะครับ ก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้กับทางค่ายของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ สมัครได้ทุกเบอร์ขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ แล้วก็หมดเขตสมัครเนี่ย สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ในรอบนี้นะครับ ย้ำรหัสอีกครั้งหนึ่งครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันแปดสี่หนึ่ง ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เป็นรหัสของราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทแบบ เจ็ด วันนะครับ แล้วก็รหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันแปดสี่สอง ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกเนี่ยเป็นราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วันนะครับ หรือคุณผู้ชมนะครับต้องการที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่มเติมได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ก็ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วดูที่เป็นสาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดส่วนเป็นสาขาอื่นๆนั้นก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกันรวมไปถึงเพจ Facebook ที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลอีกมากมายหลายๆเพจอันเนี้ยสามารถติดต่อได้เหมือนกันนะครับเพจในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับหรือจะเป็นการโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสาขามะนังที่ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับค้นหา ไอ ดี ไลน์ โดยไม่มีแอดข้างหน้าพิมพ์ไปตรงๆได้เลยว่า S A R A W U T C O M P U T E R ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด สำหรับสาขามะนังนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมด้วยนะครับเพราะว่าเทปนี้ออกอากาศในหลายๆช่องของ YouTube เลยนะครับหลักๆ Master เนี่ยก็จะเป็นที่ช่องบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามด้วยครับแล้วก็มาดูโปรโมชั่นตัวนี้ นะครับโปรโมชั่นตัวนี้แบบ สามสิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับใช้งานได้นาน สามสิบ วันต่อหนึ่งครั้งราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทครับอันนี้พิเศษสำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่าเท่านั้นนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมเท่านั้นและก็จะมีค่าทำสามร้อย บาทครับคุณผู้ชม สามสิบ เมกะบิต per sec นะครับตอนเนี้ยคือคุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วณปัจจุบันนี้ราคาขยับสูงขึ้นมาทุกเครือข่ายครับ นะครับค่ายหลักๆค่ายดังๆสามค่ายเนี่ยนะครับบอกคือชื่อค่ายได้เลยครับสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวนะครับตอนนี้ถ้าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเนี่ยราคาจะขยับตัวสูงขึ้นมานะครับดังเช่นของ ดีแทค ในตอนนี้นะครับถ้าเป็น สามสิบ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ยราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วันเต็มๆนะครับแล้วก็เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเบอร์เก่าเท่านั้นนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ค่าทำสามร้อย บาทสำหรับการเป็นเน็ตเบอร์เก่านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการเอาเน็ตไม่อั้นมาใช้งานเนี่ยห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับเดี๋ยวเขาจะลดความเร็วเราลงทันทีนะครับถ้าเอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิม หรือใส่ในมือถือและปล่อย hotspot ให้กับคนในบ้านได้ใช้งาน หรือปล่อย hotspot ให้กับเพื่อนๆของเราได้ใช้งานนะครับ อันนี้ทำได้ไม่มีปัญหา แต่ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เท่านั้นเองนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเขาจะลดความเร็วเราลงมานะครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทกับการเป็นเบอร์เก่า สิบสอง เมกะบิต per sec ไม่มีโทรฟรี คุณผู้ชมมาเอาตัวที่เป็น สามสิบ เมกะบิต per sec ตัวนี้ดีกว่าครับ จ่ายแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นาน สามสิบ วันเหมือนกัน ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเข้ามาด้วยนะครับ เน็ตเร็วกว่านะครับ เน็ตเร็วกว่า แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเพิ่มขึ้นมาด้วย ราคาถูกกว่านะครับ สามสิบ วันเหมือนกัน ไม่อั้นไม่ลด speed เหมือนกันนะครับ แต่เบอร์เก่าเนี่ยจะเป็นค่าทำเพิ่มอีก สามร้อย บาทในครั้งแรกนะครับ คุณผู้ชมติดต่อที่หน้าร้านได้เลยที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล สาขามะนังโทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัด ติดต่อสอบถามข้อมูลทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด กันก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าโดยปกติโปรเนี้ยรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะทำผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับ แต่ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างพื้นที่นะครับก็ต้องติดต่อสอบถามข้อมูลกันก่อนว่าต้องทำยังไงบ้างถ้าอยากจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้มาใช้งานกันนะครับ ผมว่า สามร้อยห้าสิบ บาทกับการที่หลายๆท่านเอามาปล่อย hotspot กันในบ้านเนี่ยนะครับ ผมว่ายังคุ้มอยู่ครับ สามสิบ เมกะบิต per sec อยู่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย สามร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วันครับ เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ อันเนี้ยคุ้มอยู่นะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นค่ายของทาง True บางเบอร์ก็มีเหมือนกันนะครับ True บางเบอร์เนี่ย สามสิบ เมกะบิต per sec มันเป็นแค่ราคา สามร้อย บาทเท่านั้นเองครับนะครับ True Move นะครับ True Move ที่ท่านเรียกนะครับ แต่จริงๆ แล้วตอนนี้ก็คือ True ระบบเติมเงินนะครับ ก็มีอยู่เหมือนกันครับ สามสิบ เมกะบิต per sec ไม่มีโทรฟรี สามร้อย บาทเข้าไปแล้วครับนะครับ แบบ สามสิบ วันครับ แล้วก็จะมีค่าทำอีก สามร้อย บาทนะครับ แค่นั้นเองครับ ของ True สามร้อย บาทตัวนั้นนะมันได้เฉพาะบางเบอร์ แต่มันสามารถที่จะทำผ่านระบบออนไลน์ได้ครับนะครับ คุณผู้ชมติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ ดังที่บอกไปข้างต้นว่าเทปนี้ออกอากาศในช่อง YouTube หลายๆช่องเลยครับ ช่อง master ช่องหลักก็คือบ่าวจอมเน็ตซิมที่เป็น master ต้นฉบับนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เบอร์เก่าเท่านั้นครับ เบอร์นี้นะครับ โปรนี้ครับ สี่ เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท นาน สามสิบ วัน แล้วก็ สิบ เมกะบิต per sec สองร้อย บาท นาน สามสิบ วันนะครับ แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเข้ามาด้วย แต่เป็นเบอร์เก่าที่มีการเปิดการใช้งาน แล้วก็สมัครเน็ตมาก่อนวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่านั้น ถ้าหลังจาก หกสิบ หนึ่ง ธันวาคม หกสิบสอง มาเนี่ย อันเนี้ยคือสมัครไม่ได้นะครับ ไม่เข้าเงื่อนไข แต่บางเบอร์อาจจะมีหลุดรอดมาสมัครได้ คุณผู้ชมต้องติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลกันดูนะครับ ว่าสามารถที่จะทำได้หรือไม่ในส่วนของเบอร์ของเราที่เป็นเบอร์เก่านะครับ และจะมีค่าทำอีก สามร้อย บาทครับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับหลายๆท่านเอาเบอร์ใหม่มาล่อสมัครไม่ได้ครับเบอร์ใหม่สมัครไม่ได้ครับ ต้องดูเงื่อนไขก่อนนะครับเงื่อนไขก็คือว่าต้องเป็นเบอร์ที่เปิดมาเนี่ยก่อน หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วตอนที่เปิดเบอร์นั้นสมัครเน็ตแบบ สามสิบ วันมาก่อนนะครับถึงจะได้แพ็กเกจถึงจะเข้าเงื่อนไขของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวที่อันนี้สมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ขออภัยครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สี่ เมกะบิต per sec โทรฟรีในเฉพาะเครือข่ายของ ดีแทค อย่างเดียว นาน สามสิบ วันนะครับ กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสองสามหก ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมและโทรออก อันนี้สมัครได้ทุกเบอร์ครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ บาท กับตัวนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทได้แค่ สี่ เมกแต่โทรฟรีเฉพาะในเครือข่ายแต่มันได้ทุกเบอร์ไงครับ สมัครได้ทุกเบอร์แต่เบอร์เนี้ยนะครับ อันนี้เฉพาะเบอร์เก่าแล้วต้องรุ้นกันนะครับว่ามันสามารถทำได้หรือไม่ ค่าเน็ตสามร้อยห้าสิบ บาท สามสิบ เมกะบิต per sec โทรฟรีทุกเครือข่ายครับ ค่าทำสามร้อย บาทนะครับ ส่วนโปรนี้ไม่มีค่าทำครับ คุณผู้ชมกดสมัครตามรหัสตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะเป็นสองเมกสี่อ่าสองเมกสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แถมโทรฟรีในเครือข่ายอย่างเดียว นาน สามสิบ วันเหมือนกันกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสองสามเจ็ด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ โปรโมชั่นตรงนี้ก็คือสมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันครับ ในหน้านี้สมัครได้ทุกเบอร์ครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครมาได้ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะได้อ่าราคาตัวนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้ราคาตัวเนี้ยนะครับสามร้อยห้าสิบ บาท สามสิบ เมกะบิต per sec ไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ยคุณผู้ชมต้องติดต่อร้านสรวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับว่ามันสามารถทำได้หรือไม่ในข้างต้นเขาเช็คเบอร์ให้ก่อนนะครับว่ามันมันพอที่จะทำได้หรือไม่นะครับและหลังจากนั้นน่ะถ้าเกิดว่าทางร้านเขาไม่เห็นข้อมูลใดๆเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องใช้วิธีในการทำนะครับเดี๋ยวทางร้านเขาจะบอกแนะนำให้กับคุณผู้ชมเองว่าต้องทำยังไงบ้างเผื่อเผื่อนะครับใช้คำว่าเผื่อเผื่อสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้สมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ได้เลยผมไม่อธิบายรายละเอียดว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับเอาแบบคร่าวๆก็คือหนึ่งเมกะบิต per sec สี่เมกะบิต per sec สิบเมกะบิต per sec นะครับเรามีแบบ เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สามร้อยหกสิบห้า วันมีราคาบอกไว้หมดแล้วด้านล่างจะเป็นตัวแถมโทรฟรีเฉพาะในเครือข่าย ดีแทค อย่างเดียวแบบ เจ็ด วัน สามสิบ วันนะครับคุณผู้ชมจะเอาแบบไหนก็เลือกตามโปรโมชั่นตรงนี้ได้เลยขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินสมัครได้ทุกเบอร์ราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเทปเทปนี้ออกอากาศในช่อง YouTube หลายๆช่องเลยนะครับเทปช่องหลักก็คือช่องบ่าวจอมเน็ตซิมที่เป็น master ที่ออกอากาศก่อนนะครับแล้วก็คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆทางร้านสรวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางหรือจะเป็นการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้หมดทุกช่องทางเช่นกันนะครับทาง Facebook ก็ค้นหาร้านสรวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลแล้วดูที่เป็นของสาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่จะสะดวกและรวดเร็วที่สุด ส่วนถ้าเป็นเพจที่เป็นสาขาอื่นๆก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกันรวมไปถึงเพจที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกๆเพจที่เป็นในเครือก็สามารถติดต่อสอบถามได้เช่นกันนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด สาขามานังนะครับหรือจะเป็นการติดต่อผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะครับค้นหา ไอ ดี ไลน์ ได้เลยที่ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับแอดไลน์ไม่มีแอดข้างหน้าของการแอดไลน์นะครับเพราะฉะนั้นค้นหาตรงๆของ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยครับ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ
น่ะ เช็คโทรศัพท์ให้หน่อย